สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับพวกเราสองคนนะคะสองสาวรีวิวค่ะ
วันนี้เรามารีวิวรถรุ่นอะไร
ตอนนี้วันนี้นะคะเราจะมารีวิวรถอีกคันหนึ่งนั่นก็คือเป็น Civic
Civic
FC 1.8e ค่ะ
ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ160,000เท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ค่ะ รถเนี่ยเป็นรถปี 2017 นะคะ
ใช
ซึ่งถือว่า
่
ไม่เก่าเนาะเป็นปีที่ไม่เก่านะคะ
อืม
แล้วก็ราคาเนี่ยเบาด้วยราคาอยู่ที่ 579,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ก็ผ่อนประมาณ
10,000 บาท
10,000 บาทหมื่นนิดๆ
10,000 บาทต่อ แต่สำหรับ Civic อะเนาะผ่อนประมาณ 10,000 บาท
ถือว่าโอเคมากเลยเนาะ
ใช่แล้วแถมน้องเป็นรุ่นใหม่
2017
2017 ด้วย
ใช
ใช่ขนาดรุ่นเก่าๆเนี่ยผ่อนเดือนนึงตั้งแบบ8-9
่
พัน อันนี้คือได้ตัวใหม่ผ่อน10,000กว่าบาทก็คือถือว่า
โอเคเลยใช่
โอเคเลยใช่ เป็น rate ผ่อนที่โอเคเลย
เดี๋ยวเราจะไปดูทางด้านหน้ารถกันดีกว่าเนาะ
โอเค เดี๋ยวพาไปชม ตัวรถกันเลยค่ะ
มาวันนี้เราดูส่วนของหน้ารถกันดีกว่าเนาะ
ตัว body รถตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นสีเทานะคะแล้วก็ไฟด้านหน้าเขาจะเป็นแบบ
ใช่
เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะ ใช่ แล้วก็เขาจะมีคิ้วนะคะ เป็นสีโครเมียม เขาจะเป็นคิ้วยาวไปถึงอีกฝั่งเลย ซึ่งให้ความโฉบเฉี่ยวนะคะ สวยงามดูสปอร์ตเนาะ
ใช่ ส่วนตัวชอบแบบ
ใช่
Civic รุ่น ปีเนี้ย ดีไซน์แบบเนี้ยมากเลยนะ
ใช่ แล้วเขาเนี่ยก็จะมีเป็นกระจังหน้านะคะ เป็นรมดำแบบนี้นะคะ ตัดกับสีโครเมียมแบบนี้นะ ใช่ แต่ว่ามีความลงตัวมากๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูด้านข้างกัน ตัวนี้เขาก็จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างให้ด้วย
มีไฟด้วย
ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นล้อแม็กอลลอยของ Honda เลย
ของ Honda เลยมาจาก Honda เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยางเนี่ย ก็หน้ายางไม่มีตำ
ไม่สึกหรอเนาะ
ไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีรอยเลยอะคือแบบว่าเหมือน่ใช้เพิ่งใช้งานไปนะคะ
ใช
ไม่มีสึกหรอเลย ใช่ ก็คือส่วนมากยางของเราก็จะเป็นปีใหม่ๆเนาะไม่ค่อยแบบเป็นปีเก่า มันก็เลยมีความแบ่
ใช
บใหม่นะคะพร้อมใช้งาน ตัวนี้นะคะ ตรงกระจกเนี่ยเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่ว่าเขาจะมีแถบ
สีดำ
สีดำลมสีรมดำแบบนี้เนาะให้ตัดกับตัวกระจก
ให้ความรู้สึกแบบสปอร์ตอะเนาะ
ให้ความรู้สึกแบบว่ามีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะตัดด้วยโครเมียมด้วยตรงนี้จะมีโครเมียมสีเงินตัดแบบนี้นะคะ
กระจกก็คือเป็นกระจกจากโรงงานเลย
ตัวกระ อันนี้คือเป็นกระจกที่มาจากโรงงาน ก็คือทั้ง4บานเนี่ยเป็นกระจกที่มาจาก Honda เลย
ตัวมือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังต่อเลยเนาะ ซึ่งรถคันนี้นะคะ ก็ไฟเขาเนี่ยจะออกแบบมาไม่เหมือนตัวอื่น แล้วก็ไม่เหมือน Civic รุ่นไหนเลย คือเขาเนี่ยจะมีเป็น
ไฟแบบโฉบเฉี่ยว
ความ ความแบบว่ามีโค้งๆ มีความแบบว่าให้ความรู้สึกสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะคะ แล้วก็เขา คำว่า Civic ตรงนี้จะเป็นสีโครเมียม
ซีวิก เป็นสีโครเมียมอันนี้ก็เป็นสีโครเมียมเหมือนกัน
ตาม Honda ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ใช่ แล้วก็เขาด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีเป็น ลมดำ
ลมดำ
สีแบบนี้เลยอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ จะมีเหมือนแบบคือเป็นไฟเวลาเหมือน เวลามีแสงไฟกระทบโดนอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าสะท้อนให้เห็นเนาะใช
สะท้อนมาใช่ขับตอ่นกลางคืนอย่างนี้
ใช่ค่ะก็คือตัวนี้เนี่ยก็คือ สวยมากๆนะคะแล้วก็ รอยเนี่ยแทบไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ใช่ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันต่อนะคะ ว่าด้านในเป็นยังไงบ้าง อันเนี้ยตรงประตูนะคะ เขาจะเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าจะมีเส้นเหมือนเป็นโครเมียมเส้นๆแบบนี้ตัด่กันนะ
ใช
แล้วก็ประตูตัดก็จะเป็นสีเงินแบบนี้โครเมียม
เป็นสีโครเมียม
แล้วก็ ที่ปรับกระจกจะอยู่ตรงที่ประตูเลยนะคะ
กระจก
ใช่ แล้วก็ที่เปิด
เป็นระบบอัตโนมัติเนาะ
ใช่ เป็นระบบไฟฟ้าเนาะ แล้วก็อันนี้ที่เปิดฝากระโปรงหลังนะคะ ก็จะอยู่ตรงประตูคนขับเหมือนกัน แล้วก็ลำโพงจะตรงนี้ มีที่ใส่ของตรงนี้ให้ด้วยนะคะ
ใช่ ใช่
ใช่ แล้วอันนี้เป็น push start แล้วเนาะ รถคันนี้นะคะ ตัวคอนโซลเนี่ย จะเป็นสีดำ
ใช่เป็นสีดำ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีดำหุ้มหนังเนาะ แล้วก็จะมีเป็นโคร
ปุ่มควบคุม
มีปุ่มควบคุมระบบ มีสีโครเมียม แบบนี้ตัดเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเส้นสีเงินเงินนะคะ ก็คือเขาจะ มีความตัดกันเนาะ แต่ว่ามันก็จะลงตัวให้ความสวยงามเลย
ใช
โอเค ด้านใน่ก็คือกว้างมากๆนะคะ เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าเนาะ เป็นเบาะผ้าแต่ว่าเขาจะมีลาย มีลายแบบนิดนึง ให้ดูแบบว่าเฮ้ย มีความแปลกตา
เดินได้เนาะแบบเดินได้แบบสวย
ใช่ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ที่ใส่น้ำมีที่ใส่น้ำ
ใช่
แล้วก็ตรงนี้ไม่แน่ใจ แป๊บนึงนะ
เปิดได้
ตรงนี้เปิดได้ โอ้โห กว้างมาก
โอ้กว้างมาก
คือแบบว่า <laughs> ใส่ของได้เยอะมาก ตอนแรกค่ะที่เปิดไม่เจอ โอ้ตาย <laughs> โอเค ก็คือข้างในนะคะจะให้ความหรูหราเลย ตอบโจทย์กับการใช้งานมากๆ
แล้วก็ตัว ตรงนี้กระจก มีกระจกทางด้านคนขับด้วยนะ ตรงนี้ก็เป็นมีไฟ
อ่า
อ่า
โอ้หลังคาแบบว่าใหม่มากๆ ไม่มีรอยขีดข่วนเลย
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดู
ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังดีกว่า
โอเค สำหรับห้องโดยสารด้านหลังของ Civic รุ่นนี้นะคะ ก็คือกว้างขวางมากๆ ตัวเบาะก็คือจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็คือเขาจะเป็นเบาะผ้าสีดำไม่มีลายเนาะ จะไม่เหมือน
ใช่ ไม่เหมือนด้านหน้า
ด้านหน้าใช่ค่ะ แต่ว่าด้านหลังก็คือกว้างขวางนั่งได้สบายเลย
มีกระเป๋าจิงโจ้ทางด้านคนนั่ง
ใช่ ใช่ค่ะหลังโจ้คือใหม่เลย ไม่หย่อนไม่ยานเนาะ โอเค แล้วก็จะมีที่ใส่ของด้วยสำหรับประตูนะคะ ก็คือเขาจะมีที่ใส่ของ ประตูก็จะเป็นสีดำเหมือนด้านหน้าเลย แล้วก็จะมีเส้นสีเงินตัดกันก็คือ สวยงาม
กว้างขวางเนาะคนขายาวไม่มีปัญหาเลยนะเพราะว่า
ใช่ ใช่
ส่วนมากถ้าแบบรถที่มันไม่มีพื้นที่ด้านหลังก็คือถ้าคนขายาวนี่ก็คือแบบ
เขานั่งลำบากเนาะนั่งแล้วก็จะเมื่อยถ้านั่งนานๆแต่นี่คือกว้าง
เออ ชันเข่า
ขายาวขนาดก็ไม่ต้องห่วงค่ะนั่งได้สบาย
เออเดี๋ยวเราจะพามาดูในส่วนของ
ท้ายรถกันหน่อย
ท้ายรถ
เมื่อกี้เราเดิน ข้ามไปเนาะโอเค
ใช่อุ้ย
เดี๋ยวเราเปิดด้านหลังให้ดู ด้านหลังของตัวนี้นะคะ ก็
กว้าง
กว้างอยู่แล้ว Civic เขาขึ้นชื่อเรื่องด้านหลังเนี่ยกว้าง ใช่ เพราะว่าที่บ้านก็คือใช้ Civic เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ากว่านี้
อืม
ใช่ แต่ว่าเขาก็ตอบโจทย์
สำหรับคนเดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆทำงาน
ก็คือ ใช่ ก็คือ เลิศมากเพราะมันกว้างอ่ะอันนี้
อ่า
เขาดีด้วยตรงที่เขาเนี่ยมีอุปกรณ์เปลี่ยนยางให้พร้อมเลยเผื่อว่ายางแตกมีปัญหายางก็จะมียางอะไหล่ให้ด้วย
อุปกรณ์
ก็คืออันนี้คือตอบโจทย์มากสำหรับแบบโอเคเราต้องเปลี่ยนกระทันหันเนาะแบบว่าเผื่อแบบเรียกแล้วมาช้าไม่ทันใจ
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปพูดในส่วนของรายละเอียดต่างๆพวกโปรโมชั่นโอเค
โปรชั่น เราก็รีวิวจบไปแล้วนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ
Civic
เป็น Honda Civic นะคะ FC
FC 1.8E ใช
1.8e ตัว่นี้ราคาอยู่ที่ 579,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 10,000 บาทต่อเดือนค่ะ
ใช่สำหรับ Civic ก็คืออย่างที่บอกในตอนแรกก็คือผ่อนน้อยมากเนาะ
ถือว่าเป็นราคาผ่อนที่น่ารัก
ใช่ ไมล์ก็แค่160,000เท่านั้นเองเป็นรุ่น
วิ่งไปน้อยเนาะ
2017 เนาะ
ใช่ ตัวนี้เป็นปี 2017 นะคะสีเทา
โปรโมชั่นเรามีอะไรบ้างตอนนี้
ตอนนี้ก็จะมีโปรนะคะ มีฟรีดาวน์ มีขับฟรี 90 วัน มีเป็น ผ่อนดาวน์ 0% ดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีโปรดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 ด้วย
ใช่
ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างหรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ
เบอร์ด้านล่างเลย
ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับรถนะคะที่เพชรยนต์เนาะเราก็รับประกันคุณภาพนะคะ
เรารับประกันคุณภาพ
ใช่ค่ะ ทั้งโครงสร้างเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ไมล์รถด้วย
ใช่
คือ เรารับประกัน
ไม่ผ่านการซ่อมหนักน้ำท่วมหรือว่าแบบชนหรืออะไรมา
ใช่น้ำท่วมจม โอเค ก็คือเขาเนี่ยรับประกันตรงนี้ด้วย แล้วก็ไม่มีการกรอไมล์นะคะ การันตีไมล์แท้ 100% ค่ะ
ใช่
ใช่ ก็คือสำหรับใครที่เข้าดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ
จะได้มาติดตามกันในคลิปต่อไปนะว่าจะมารีวิวอะไร
ใช่
อยากให้รีวิวคันไหนก็
สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย
บอกได้เลย ใช่ เพราะว่าที่เพชรยนต์นะคะ มีรถมากกว่า 400 คันให้ลูกค้าเลือกเลย
400 คัน
หรือว่ายังไงเนี่ยเข้ามาแวะมาดูได้ค่ะ มาพบกับ Pop แล้วก็นาวได้ที่
นาวแล้วก็ป๊อปใช่
ตัวบริษัท
เสรีไทยอยู่ที่เสรีไทยเท่าไหร่นะ
เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี
ใช
กรุงเทพม่หานครค่ะ search Google Map เจอแน่นอน
โอเค ใช่สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ เราก็ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย